Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody. Uh-uh. Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody. Well, had 'em shooting for me like a ball team. Every guy was a knockout, Don King, but none of them had smarts. That's my thing. It's not enough to have bars. Spalding. One day by.
มาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาเที่ยวอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ นี่กำลังมาเที่ยว มาเที่ยวอีกที่หนึ่งแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเที่ยวทั้งหมด
ข้าม ข้าม
ทุกคน
ออกด้านนี้ก็ได้
นี่นะคะทุกคนข้าวเจ้ากับ น้ำอิงก็กำลังมานะคะทุกคน
พอปวดปาก
ไปห้องน้ำมา
ทำไมเธอไม่เอาไม้
นี่ตอนนี้เรามาถึง ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงวัดนะคะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังมาถึงวัด นี่นะคะทุกคน ชื่อวัดปึ้งชื่อวัด นะคะเราจำชื่อวัดไม่ได้ ชื่อวัดตามนี้เลย สวยมากๆ ทุกคนสวยมากๆเราเราลืมเอาไม้ลงมานะคะทุกคน
ที่นี่นะคะทุกคนที่นี่นะคะสงบมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมจะเดินไปไหน
ใช่ มันก็จะเป็นถนนให้เราเดินนะคะทุกคนค่ะ ก็คือเราลืมเอาไม้มานะคะทุกคนเราก็เลยต้องพูดเบาๆนะคะทุกคน เราลืมเอาไม้ติดตัวมานะคะจริงๆเราเอามาอยู่แต่ว่าลืมไว้บนรถนะคะทุกคน เขาจะเป็นอะไร
อะไรไม่รู้ปากเท้า
น้ำปัก ทุกคนก็ เราชอบ คือแบบ ตรงนี้คือบรรยากาศดีมาก
สนุกมาก อะไร
สงบมาก สวยเวอร์ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวที่ต่อไปเลยนะคะ ไป
เที่ยวทั้งวันทั้งคืนเลย
ใช่ไปเที่ยวทั้งวันทั้งคืนเลยจ้าทุกคนมาดูกัน เดี๋ยวมามาดูด้านนอกค่ะ
ป๊าดโต
สวยมากค่ะทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ
ป๊าดโต
ลงมาค่ะทุกคนลงมาด้านล่างด้วยกันดูวิวค่ะ นี่นะคะทุกคนสวยมาก
แต่หูว่ามาวัดนั้นนั่นไหนนะ
สวยมากค่ะดู นี่ทุกคน วิวสวยมากๆนะคะทุกคน เออทุกคนก่อนที่จะไปดูสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Phromphon Channel ด้วยนะคะ วิวนี่คือแบบสวยเห็นแม่น้ำเลยนะคะ นี่สวยมาก เดี๋ยวเรามาทางนี้ต่อนะคะทุกคน
ถ้ามีมองมา
มาทุบตรงนั้นก่อน พ่อคะอันนั้นทุบได้ไหมอ่ะ ได้ ก็ เป็นกระดิ่งนะคะทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ทุบกันค่ะ ข้าเจ้า เดี๋ยวเธอถ่ายรูปให้เราด้วยนะเดี๋ยวเธอกดตรงนี้นะโอเคนะ ถ่ายให้มันเห็นตรงนี้นะ
ทุบด้วย
อ่ะข้าเจ้าทุบเดี๋ยวเราถือกล้องให้ อ่ะข้าเจ้า
มือติดมือติดมือ
เอามือติดติดอ่ะเอามานี่นะคะทุกคน สามครั้ง โอเคทุกคน
สาธุ
มานี่ มา พ่อทุบเรียงอย่างนี้เลย ทุกคนเขาจะทุบไหม เราก็จะจะถือให้เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็จะมาทุบกันนะคะทุกคน วิวสวยมากค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมเอาไมค์มาอีกเช่นเคยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค โอเคเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันต่อค่ะ มาค่ะทุกคน
รอน้ำอิงแป๊บ
รอน้ำอิงด้วย โอเคทุกคนคือเราจะมาพ่อบอกว่าจะมาทำบุญเก้าวัดด้วยกันนะคะทุกคน
จริงเหรอ
ค่ะว่ามันจะทันไหมเอ่ย ก็เรามีแมสนะคะทุกคนเราจะใส่แมสด้วยนะคะ
ต่อเก็บไว้ในต่อ
แต่ว่าถ้าใส่แมสทุกคนก็จะเห็นหน้านิ้วนางไม่ชัดนะคะเผื่อมีคนมาขอถ่ายรูปนะคะทุกคน อย่าโม้นะคะ โอเคทุกคนน้ำอิงก็เสร็จแล้วแล้วก็มาต่อ
<coughs> ม
เป็นต้นไม้นะคะเป็น
อ๋อด้านล่าง
โอเคทุกคน
ไม่ต้องดูหรอกกลัวกล้องตก ให้หนูนั่ง
เป็นพระนะคะ
อ่ะหนูนั่ง
เป็นพระนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ สวยมากค่ะ
ไปหัวต่อไปหารถ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปใส่รองเท้าแล้วก็เดี๋ยวกลับนะคะทุกคนแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อนะคะไป ตอนนี้เราก็มาถึงพระธาตุดอยตุง แล้วนะคะทุกคน นี่เราก็กำลังจะไปนะคะทุกคน บรรยากาศตอนนี้คือ สุดยอดมากๆนะคะทุกคนคืออากาศค่อนข้างหนาวนะคะทุกคนก็
หนาวจริงๆ
หนาวมากจนผมว่าเรานี่คือแบบ คือผมแต่ละคนคือขี่รถมาแล้วลมแรงมากเลยทุกคน ลมแรงมากๆเลยนะคะทุกคนจนผมว่าเราเป็นอย่างนี้ค่ะเดม โอเคทุกคน มาเข้าวัดกัน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวัดตอนนี้นะคะทุกคนจะสุดๆไปเลยนะคะ ยินดีที่ได้แต่ฉันไปขอ องค์ลงประดับดอกไม้สีทองพร้อมรางวัลมาเป็นของประเทศ ได้สบายเคียงไง เกินของ